สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันคันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋าทีพูนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้อยู่กับสบู่นะคะ มาดามหลุย by แม่ตือนะคะ เป็นสบู่กรีนซาลีนแท้ 100%เขาเขียนอยู่หน้าซองเลยกรีนซาลีนแท้ 100%ทำไมต้องเป็นกรีนซาลีนแท้ เพราะว่าในยุโรปในอเมริกาเขาไม่ใช้สบู่ไขมันสัตว์แล้วนะคะ เขาไม่ใช้แล้วเพราะไขมันสัตว์ทำให้ผิวเรากร้านนะคะ โดยเฉพาะครีมอาบน้ำหรือสบู่ไขมันสัตว์ราคาถูกๆเนี่ยพอใช้ไปเสร็จปั๊บเนี่ยผิวจะแก่เร็วเหี่ยวไวนะคะเขาถึงใช้กรีนซาลีน 1 สะอาด 2 ไม่เอาน้ำหล่อเลี้ยงผิวออกไป 3 นะคะไม่มีสารกันบูดหรือพาราเบนนะคุณผู้ชมนะคะ ตัวนี้พี่เต๋าบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่ารีบซื้อให้รีบซื้อเลยนะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่ามี 3 สี 3 สูตร 3 ก้อนนะคะคุณผู้ชมนะคะ สูตรสีส้มนะคุณผู้ชมอันนี้ใช้ดี ผิวผุดผาดตั้งแต่ครั้งแรกที่อาบเลยนะคะ สะอาดหอมสดชื่นนะคุณผู้ชมอุดมไปด้วยวิตามินซีและก็วิตามินอ e นะคะเขาจะแถมฟองน้ำมาให้ด้วย คุณไม่ต้องตกใจนะคะ เมื่อน้ำโดนฟองน้ำโดนไอเนี่ยไอไหมเนี่ยแล้วก็โดนตัวสบู่เนี่ยแล้วมันจะเกิดเป็นโคนครีมขึ้นมาเนี่ยนะคะ หรือวิปครีมขึ้นมาคุณไม่ต้องตกใจเลย เพราะว่ามันไม่เหมือนฟองของสบู่ไขมันสัตว์นะคะ มันจะเป็นวิปครีมโคนครีมขึ้นมาเลย แล้วคุณก็ฟอกไปนะคะ บริเวณที่มีจุดด่างดำนะคะ คุณฟอกไปเลยนะคะและที่สำคัญปรับผิวของคุณให้ใสด้วย สูตรที่ 2 สูตรนาโนไว้นะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหารอยแดงรอยดำนะคะ ใช้ได้ทั้งหน้าและก็ร่างกายนะคะ ที่เกิดจากสิวหรือเราไปกัดไปเกาอะไรอย่างนี้นะคะ ใช้นะคุณผู้ชมนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะจะทำให้ผิวของคุณเนี่ยผ่องใสขึ้นมาเลยนะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็สูตรที่3นะคะสูตรสีเขียวนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย ใครที่มีปัญหาสิวขึ้นบริเวณแผ่นหลังบริเวณก้นนะคะ หรือบริเวณร่างกายต่างๆ ลองใช้ดูนะคะระงับกลิ่นกายแล้วก็กำจัดเชื้อแบคทีเรีย แต่ไม่กำจัดน้ำหล่อเลี้ยงผิวออกไป วันนี้มาพร้อมโปร 12 ก้อน 12 ซองนะคะคุณผู้ชม ราคาจัดโปรแล้วนะคุณผู้ชมเหลือเพียง 489 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปสนับสนุนนะคะวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2024 แล้วก็ 2025 ทักไลน์ขึ้นได้เลยนะคะที่ขึ้นด้านล่างหรือสแกน QR code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยสำหรับสบู่มาดามหลุยนะคะกับแม่ตือร่วมมือกันนะคะถ้าไม่ดีจริงแม่ตือกับมาดามหลุยไม่กล้าทำอย่างเด็ดขาดนะคะ ยังคงเป็นประเด็นนะคะคุณผู้ชมนะคะแต่พี่เต๋าขอไม่อ่านข่าวเกี่ยวกับเด็กนั่นแหละเนาะ น้องๆที่ไปโดนไอ้รถอะไรนะรถทัศนศึกษาเราสงสารน้องๆแล้วก็ครอบครัวขอแสดงความเสียใจด้วยมาข่าวนี้ดีกว่านะคะ แม่ตั๊กอันนี้แม่ตั๊กอีกแล้วเหรอยายตั๊กแล้วกันเนาะขอเรียกยายตั๊กนะยายตั๊กตาเบียเนาะไม่รอดนอนคุกนะคะล่าสุดเขาส่งไปเรือนจำกรุงเทพแล้วนี่ลัน เรือนจำกรุงเทพแล้วนะคะล่าสุดนะคะพี่หนุ่มกรรชัยบอกในรายการข่าวใส่ไข่ว่าตั๊กนะคะยายตั๊กกับตาเบียเนี่ยนะคะทางศาลไม่ให้ประกันตัวจากวันนี้ไปทั้งสองคนเนี่ยต้องอยู่ในลาดยาววิลเลจ <laughs> คุกกี้อยู่ในคุกกี้นะคะประมาณ 84 วันนะคะแต่สามารถประกันตัวได้ทุกวันก็ต้องยื่นประกันตัวเห็นว่า ทนายเปลี่ยนทีมนะลัน เปลี่ยนทีมทนายนะคะใช้ทนายมือทองเลยนะคะใช้ทีมทนายมือทองเลยนะคะเป็นทนายที่เคยทำงานกับทนายตั้มมาก่อนนะคะ เปลี่ยนทีมอันนี้ข่าวมาจากพี่เดชานะคะทนายเดชาเขาไลฟ์สดแล้วเขาบอกเลยว่าเปลี่ยนทีมทนายเป็นทนายมือทองเลยนะคะเป็นทนายลูกน้องอดีตที่เคยร่วมงานกับทนายตั้มนะคะแต่ที่ศาลเนี่ยก็ไม่ให้ประกันตัวเพราะมีอัตราโทษค่อนข้างสูงนะคะเดี๋ยวเขาต้องเพิ่มวงเงินประกันรันใช่ไหม สมมุติว่า300,000ไม่ให้500,000ไม่ให้ก็ต้องเป็น1 ล้าน3 ล้าน5 ล้านนะคะก็ต้องอยู่ที่ศาลท่านจะพิจารณานะคะถึงความเหมาะสมนะคะ แล้วก็โดนแจ้ง4ข้อหาหนักหลักเลยนะคะนั่นก็คือสลากสินค้าไม่มี2นะคะโฆษณาเกินจริง3ผิดพรบคอมนะคะ4ฉ้อโกงประชาชนประเด็นสำคัญคือนะคะถ้า2คนไปอยู่ในเรือนจำแล้วใครจะเป็นคนบริหารจัดการการเงินให้กับลูกค้าซึ่งถ้าลูกค้าเนี่ยนะคะมาคืนของแล้วไม่ได้เงินก็ต้องมีการฟ้องร้องและก็มีคดีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทางด้านพี่หนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้มีการสอบถามไปทางตำรวจนะคะไปที่บ้านแล้วก็เจอทรัพย์สินไหนบ้างปรากฏว่ากระเป๋าที่โชว์ก็ไม่มีค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณจำได้ไหมคะที่เขาโชว์กระเป๋าอะเราเคยมีคลิปโชว์กระเป๋าจำได้ไหมโชว์กระเป๋า Hermès นะคะรุ่นนั้นรุ่นนู้นรุ่นนี้หลากสีนะคะ multicolor ไม่มีนะคะนาฬิการิชาร์ด Mille ที่บอกมี3เรือน4เรือนผัวซื้อให้ก็ไม่มีนะคะแล้วก็รถนะคะก็เหลือแค่ไม่กี่คันนะคะเพราะว่าหอบเอาไปไหนก็ไม่รู้แล้วคุณผู้ชมขานะคะแล้วก็เซฟนะคะที่ทางตำรวจยึดไปเนี่ยยังไม่สามารถเปิดได้เพราะทั้งสองนะคะยังให้เหตุผลว่าลืมรหัสนะคะเอาแต่เปิดเล่นคอนเทนต์ได้ตลอดนะรันเนาะเวลาเปิดเล่นคอนเทนต์เปิดได้ตลอด24ชั่วโมงนะคะแต่เวลาตำรวจขอบอกว่าลืมรหัสนะคะทางด้านตำรวจก็กังวลใจว่าจะมีการยักยอกถ่ายเททรัพย์หรือเปล่านะคะก็เลยมีการคัดค้านการประกันตัวทางด้านพี่เดชาหรือทนายเดชาทนายชื่อดังเผยว่านะคะทนายที่มาทำคดีใหม่ให้กับตั๊กเนี่ยนะคะหรือยายตั๊กกับตาเบียเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นทนายชื่อดังนะคะอดีตลูกน้องของทนายตั้มอ่ะเราไปฟังคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
ข่าวเมื่อวานนี้ดูข่าวเห็นมีทนายอาคมทีมงานทนายตั้มไปเป็นทนายความของแม่ตั๊กแล้ว ทนายอาคมอดีตทีมงานทนายตั้มเมื่อคืนทนายตั้มโทรหาบอกอาจารย์ครับ ผมไม่ได้รับคดีแม่ตั๊กนะเป็นการรับคดีในนามส่วนตัวของทนายอาคมอดีตทีมงานทนายตั้ม นะครับนะผมก็นะครับก็ผมก็รู้จักทั้งทนายตั้มทนายอาคมก็เห็นหน้าทนายอาคมก็ทีมงานทนายตั้มเก่า นะครับก็ไปทำงานให้แม่ตั๊กนะ แต่สำหรับผมก็คงจะไม่ไปรับทำงานพวกนี้หรอกเพราะอะไร ชื่อเสียงมันจะป่นปี้แล้วก็ นะครับทัวร์มันจะลงนะครับผมก็ เลือกที่จะยืนอยู่ข้างผู้เสียหายน่าจะดีกว่า นะครับนะเพราะว่าอาจจะได้เงินเยอะ แต่ว่า นะอาจจะไปขัดใจ FC ขัดใจพี่น้องประชาชนดังนั้น นะน่าจะยืนเคียงข้างผู้เสียหายดีกว่าผมก็เลยตัดสินใจว่า นะก็คอยให้คำแนะนำอยู่ข้างหลัง เคนโดดีกว่า
นะคะคุณผู้ชมค่ะทีนี้เนี่ยนะคะในเรื่องของการไลฟ์สดในเรื่องของคดีความเนี่ยนะคะก็มีอีกหนึ่งท่านนะคะนั่นก็คือผู้การอดีตผู้การเรวัตนะคะคุณผู้ชมค่ะก็มาแสดงทัศนคตินะคะเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยนะกรณีนี้คดีนี้จะอยู่หรือจะไปหรือจะรอดหรือจะร่วงไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ผมมองว่ารอดยากครับผมมองว่ารอดยากครับมันเคลียร์ไม่ได้ผู้เสียหายเยอะ เงินทองที่เอาไปเนี่ยสมมติเอาไปซื้อรถ เวลาจะขายรถเอาเงินมาคืนเขายังไงมันก็ไม่ครบทุกคนแล้วครับ ข่าวมันดังขนาดนี้ นะครับ ให้เหลือ10 คนสุดท้าย คืนเขาไม่ได้ ก็ลำบากแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเขาคืนได้ครบทุกคนแล้วก็คือมันฉ้อโกงเกิน10 คนก็ยอมความไม่ได้แล้วนะ พอยอมความไม่ได้คราวนี้ลวนเลย ทุกคนก็กลายเป็นไปแจ้งความดำเนินคดีหมดทุกคนเลย ใช่อวดรวยชิบหายหมดแล้วครับใครอวดรวยอ่ะ
นะคุณผู้ชมนะคะกรณีนี้มันมีเยอะแยะมากมายในสังคมนะคะก่อนหน้านั้นจำได้ไหมลานแม่มณี ก็อวดร่ำอวดรวยนะคุณผู้ชมนะคะทอมโชกุนสินแสโชกุนก็อวดร่ำอวดรวยนะคะแม่มณีสินแสโชกุนนะคะอวดรวยกันพี่เต๋าเจอมหาเศรษฐีหลายคนเขาไม่เคยอวดกันเลยนะคะมหาเศรษฐีที่รู้จักมาหลายต่อหลายคนยังไม่เคยอวดกันเลยแต่แปลกใจจังทำไมอวดแต่เวลาจับแล้วไม่เจออะไรเลยนะคะก็งงเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมขานะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะฝากไปด้วยนะคะสำหรับสบู่มาดามหลุยนะคะสบู่มาดามหลุยนะคะร่วมมือกับแม่ตือ organizer ชื่อดังของเมืองไทยนะคะเป็นกรีนซาลีนแท้ 100% เขียนอยู่หน้าซองเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะคะทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกนะคะไม่มีสารกันบูดแล้วก็สารพาราเบนนะคะที่จะทำให้ผิวของคุณเนี่ยนะคะมันเสื่อมแล้วก็มันเสียเร็วนะคะหลายคนก็บอกว่าติดใจกับสบู่ไขมันสัตว์ลองเปลี่ยนดูลองมาเป็นกรีนซาลีนแท้ 100% แล้วคุณจะรู้ว่ามันคนละโลกมันคนละเรื่องกันเลยทีเดียวนะคะตัวฟองครีมนี่นะคะจะแตกต่างจากสบู่ไขมันสัตว์หรือครีมอาบน้ำไขมันสัตว์นะคะเพราะว่าเขาจะเป็นวิปครีมเขาจะเป็นวิปครีมนะคะตีขึ้นมาแป๊บเดียวค่ะตีขึ้นมาวิปครีมขึ้นแล้วเนื้อสบู่ยังแข็งเป็นก้อนแข็งเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมค่ะมี3สี3สูตรสูตรสีส้มสูตรสีขาวสูตรสีเขียวใช้ได้ทั้งหน้าและก็ร่างกายของเราเลยนะคุณผู้ชมนะคะใครที่มีรอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิวหรือใครที่เป็นสิวนะคะก็สามารถที่จะใช้ได้เลยแล้วเห็นผลได้ดีมากนะคุณผู้ชมนะคะวันนี้มาพร้อมโปร 12 ซองคละสีกันไปราคาโปรลดพิเศษเลยเหลือเพียง 489 บาทนะคะแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปสนับสนุนวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2024 2025 สนใจทักไลน์ที่ขึ้นด้านล่างมาได้เลย หรือสแกน QR code สั่งซื้อมาได้เลยนะคุณผู้ชมนะคะ ทุกอย่างฟรีหมดยกเว้นตัวสบู่ต้องเสียตังค์นะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมขานะคะ น้องจ๊ะนะคะวันก่อนเพิ่งเจอลูกสาวไปนะครับ ก็ไปออกรายการโหนกระแสนะคะ พร้อมทีมทนายนะคะเขาบอกว่าออกมาโต้ว่าไม่ได้รับเงิน 10 ล้านนะคะ จากยายตั๊กนะคะ อาจจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ